สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูน้ำพริกปลาทูค่ะ เจ๊นำสูตรเด็ดของคุณย่ามาโชว์ฝีมือกันเลยค่ะตำน้ำพริกรสเด็ดที่มีเนื้อปลาทูเน้นๆโขลกจนเข้ากันกับเครื่องปรุงน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ อยากได้สูตรกันแล้วใช่ไหมคะเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้ แล้วมาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรกขั้นตอนการทอดปลาทู เทน้ำมันลงไปในกระทะก่อนเลยค่ะ เทลงไปเยอะๆเลยนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนใส่ปลาทูลงไปทอดได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เจ๊ใช้ไฟปานกลางในการทอดนะคะ เพราะว่าปลาทูค่อนข้างสุกง่ายแล้วค่ะ ทอดปลาทูทิ้งไว้ให้สุกได้ที่ ตอนนี้ปลาทูจะหอมมากเลยล่ะค่ะ เมื่อปลาทูด้านที่โดนน้ำมันเริ่มสุกแล้ว พลิกอีกด้านขึ้นค่ะ ปลาทูของเราจะได้น่าทาน ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับวิธีการทอดปลาเจ๊จะไม่พลิกปลาบ่อยๆแล้วค่ะ เพราะถ้าหากพลิกปลาบ่อยๆ จะทำให้หนังปลาไม่สวยงามได้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาการทอดปลาแล้วไม่สวยลองทำตามเจ๊ได้เลยค่ะ เมื่อได้ปลาทูที่มีสีเหลืองน่าทานตักขึ้นพักไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการตำน้ำพริก ใส่พริกแดง กระเทียม หอมแดงที่เผาเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครกเลยค่ะ โขลกให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วจะมีสีสันจัดจ้านน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อได้ส่วนผสมที่ละเอียดเข้ากันดีแล้ว มาแกะเนื้อปลาทูกันต่อเลยค่ะ แกะเนื้อปลาทูออกจากก้าง จากนั้นฉีกเนื้อปลาทูเป็นชิ้นๆใส่ลงไปในครกค่ะ เมื่อใส่เนื้อปลาทูลงไปแล้วเรียบร้อย โขลกส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย เมื่อได้ส่วนผสมที่เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวแล้ว ใส่ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำปลา น้ำต้มสุก มะนาว บีบใส่ลงไปฉ่ำๆเลยนะคะ เสร็จแล้วใช้ช้อนคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เพื่อที่จะได้คลุกเคล้าง่ายและไม่ทำให้น้ำพริกหกออกจากครกละค่ะ โอ้โห สีสันน่ารับประทานมากๆเลยล่ะ เมื่อได้น้ำพริกที่มีสีสันน่าทานแล้วนำไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกปลาทูสูตรของคุณย่าเจ๊เองนำมาจัดเสิร์ฟพร้อมผักเคียงสดๆหรือจะเป็นปลาทูตัวโตๆก็น่าทานนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว และกด Subscribe ใน YouTube Channel ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ